สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะพา FC ไปรับชมบรรยากาศงานอุปสมบทที่วัดอัมพวัน ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดตากกันค่ะ
อยู่ไหน กันหนอแฟนนา ที่รักทำไมไม่โมนามา ให้ตาใจ ไม่มีแก้วตามางานบวชหัวใจ กนอแฟนนา ที่รักไปงานหน้าตาไหน เขาเลี้ยงที่เขามีของใหญ่ หน้าบ้านใน เราเฝ้า ว่า อาตาม เรื่องที่ตังพอจะบอกว่า ฝันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันพูด รำรำรำมาที่รำกับพี่ คนดี ตาหูตา คนอื่นที่ไหนเมื่อไรมารักคู่ใครเราขวัญใจสระบุรี
อยากทำได้ไหนขอมาได้เลยนะจ๊ะ มารักลูกเพลงลำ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 เฮฮาดาวประสุขสนุกนักนายังย้อนเวลา ถึงดาวมาดาวประสุขสมเติมสมสุขสนุกที่เราอยู่ดังเราชอบรุ่งเรืองทุกคนละประจับปรับไมตรีเรามองวันนี้สุขีเรื่องเราอะไรปะปะปะแล้วมาสุขใจไม่เลือแดง
โอ้เธอมาตั้งกันอย่างนี้ จะเฝ้าที่มาพิจารณาแม่มา แม่เอ๋ยแสนอ่อน ขอ อ่อนของเหลืออ่อนหน่อยนะ นึกว่าคุณนะมาอ่อนหลอนนะอย่ามาเหงาเจ้าไม่ได้ กันดาถ้าคุณจะมา หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้อง หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องไทย หนาวเหนือหรือจะ พี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้มุมกด น้องเอ๋ยที่ขอนอนกดตามหมอน ถึงตัวตายยอมใคร ลายทอนอกสาวช่างหน้านอนอกบางอ่อนละออ ใจ แม่ครัวจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
จริงจังพอใจใส่ให้เต็มละพิกัดไม่ต้องละประหยัดละเยอะเยอะอย่าไปมัวออมมือหรือออมมือเธออย่าทำยึกยักจะรักใครบอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันไปเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เอาเต็มเหนียวไปเลยพี่ เอาเต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่กันก็ระเบิดไม่จำแรงเกิดดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันละสร้างสังไฟใจอย่าทำยึกยักจะรักเธอ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันไปเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เอาเต็มเหนียวไปเลยพี่ เอาเต็มที่ถ้ามีเงิน ลองทนทำไปละหัวใจกล้าหน่อยเดี๋ยวงานละจะปล่อยละก็ถอยเกินอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินใจอย่าทำยึกยักจะรักใคร จริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะคะ ที่เมียเราไม่เอารักเอาแล้วไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนละจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจเรามีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจแล้วมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย เฮ้ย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  ไม่ต้องละมีดนตรีละช่วยตีกันละมันอาจารย์ใจ เขาร้องสุขสันต์กันวิวาฉันไม่น้อยเนื้อนะก็ได้ใจ เอ้ยน้องมันเถิดอะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันละไป ฉันไม่ช้ำใจ แค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นู่นหมดแล้ว
ได้ เดี๋ยวบอก บอกแล้ว ขอบคุณนะคะ
มีลูกศิษย์ประจำตัว ใจเย็นๆ